สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแซบนัวกับครัวบ้าน Tik เหมือนเดิมค่ะ วันนี้ Tik จะพาทุกคนมาทำเมนูไข่ลูกสะใภ้กินด้วยกันค่ะ ไปรับชมวิธีทำพร้อมกันกับ Tik ได้เลยค่ะ Hello everyone, today I would like to present how to cook fried egg with tamarind sauce. Let's cooking together. ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบที่ใช้ในวันนี้กันก่อนค่ะ วัตถุดิบก็จะมีไข่เป็ด พริกแห้ง กระเทียม และหอมแดงค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก และผักชีค่ะ หลังจากนี้เราไปดูวิธีการเตรียมวัตถุดิบต่างๆกันก่อนค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบต่างๆเสร็จแล้ว เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ Tik จะเริ่มจากการใส่น้ำมันพืชลงไป เพื่อทอดกระเทียม พริกแห้ง แล้วก็หอมแดงค่ะ หลังจากนั้น Tik ก็จะมาทำการทอดไข่ดาวค่ะ Tik จะทำให้ดูสองแบบ แบบแรกก็คือการใส่ไข่แดงและไข่ขาวลงไปพร้อมกัน ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่ง Tik จะแยกไข่แดงและไข่ขาว โดยการใส่ไข่ขาวลงไปทอดก่อนสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นจึงใส่ไข่แดงลงไปทอดตาม ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ โดยสำหรับส่วนตัว Tik Tik ชอบแบบที่สองมากกว่าค่ะ เมื่อทอดไข่เสร็จแล้ว ต่อไป Tik ก็จะมาทำซอสค่ะ เริ่มจากการใส่น้ำมันที่ทอดหอมลงไป ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และน้ำมะขามเปียกค่ะ Tik จะใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยเล็กน้อย ตามด้วยการปรุงรสด้วยน้ำปลาและผงชูรสค่ะ เมื่อเคี่ยวส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี และสุกดีทั้งหมดแล้ว Tik ก็จะใส่หอมทอด กระเทียมทอด และพริกทอดลงไปค่ะ ตอนนี้น้ำซอสก็ได้ที่แล้ว กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หลังจากนี้ Tik ก็จะนำไปราดบนไข่ดาวหรือไข่ลูกสะใภ้ของเราค่ะ เสร็จแล้ว Tik ก็จะโรยกระเทียมทอด หอมแดงทอด แล้วก็ตกแต่งจานด้วยผักชีเพื่อเพิ่มสีสันและความสวยงามค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูไข่ลูกสะใภ้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการรับประทานไข่แดงเยิ้มๆ ลงไปสัมผัสกับน้ำซอสรสชาติเปรี้ยวหวาน กินคู่กับหอมแดงกระเทียมพริกทอดหอมๆ ก็ลองนำเมนูนี้ไปทำทานกันดูได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Please subscribe. Have a nice day. Take care.